สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหมองอีสานครับ มื้อนี้ก็สายเลาะสายจวดคือเก่าพี่น้องมื้อเนี่ย ผมมาไกลแล้วครับมื้อนี้มาบ้านบ้านกวางโจนครับพี่น้อง มาใกล้ๆครับ ได้ข่าวว่าบ้านกวางโจนเพิ่นมี บุคลากรท่านหนึ่งครับเพิ่นหาอาชีพแปลกๆครับก็เลยนำมาเบิ่ง นำมาทายไปพี่น้องเบิ่งแล้วครับมื้อเนี่ย ว่าเป็น ถือว่าเป็นอาชีพเสริมหรือว่าเป็นงานอดิเรกก็ได้พี่น้องครับการลงทุนก็บ่สูงครับ แต่ว่าผลตอบแทนก็ถือว่าสุดยอดเด้พี่น้อง นี่ครับเจ้าของเรากำลังเฮ็ดอย่างบูครับงมๆซาวๆอยู่เนี่ยพี่น้อง เอาหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาแนะนำซื้อจากหน่อยนะครับ
ครับผมไอ้ชื่อตูไต่ลงตะเกียงพ้นครับอยู่บ้านกวางโจนเฮานี่ล่ะ
ครับ
ครับ
ตำบลกวางโจนเลยเนาะ
ครับตำบลกวางโจน
นี่ครับเฮ็ดหยังครับอาชีพหยังครับเนี่ยเป็นอ้างๆเนี่ย
โอ้ยผมมันตอนแรกผม ผมตกงานหรอกผมก็เลยมาจักสิหาอาชีพอิหยัง
โอ้
ตกงานโควิดมาก็เลย
ขออภัยด้วยพี่น้อง
มาเบิ่งอาชีพไปเปิดไป search ในเฟซเห็นนั่น หยังเกาะเห็นเกี่ยวกับกลุ่มเลี้ยงบักหอยบักหอยจูบบักหอยขม พวกปลาซิวพวกกันกุ้งฝอย
ครับเลยเอาเลยตีบัดนี้
ที่นี่ ที่นี่ก็เลยเห็นคนสนใจหลายคนเป็นหมื่นกว่าอยู่ในกลุ่มน่ะ
โอ้โห
ก็เลยมาลองจับกุ้งแถวๆบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ
จับกุ้งแถวๆบ้านเฮาแล้วก็เลยมาลองเพาะเบิง
ครับ
ที่นี่อั่นผมก็เฮ็ดเป็นบ่อผมบ่มีทุนหลายเนาะผมก็
เอา โอ้นี่ครับลักษณะบ่อเรา
แม่น ผมก็เลยอั่นซื้อผ้าผ้ายางนี่ก็เมตรละหกสิบบาทเนี่ย
โอ้
ไม้ไผ่ก็หาแถวบ้านเฮานี่ล่ะมาตอกเฮ็ดคอกเอา
ครับ โอ้มาต่อเฮ็ดคอกเลย
ก็ลงทุนซื้อแนวอัน
อืม
คุ้มแน่จังน้อยกันมันเต้นออกนะ
เอากันมันเต้นออก
แม่นครับอันนี้
อันนี้เด้ครับคืออีหยังเนี่ยปลา
อันนี้อันนี้ปลาซิวอันปลาซิวแก้วปลาซิวอันหางแดงเขานี่แหละครับลองเอามาพอเบิ้ง
โอ้โอ้ของก็ร้องตีปลาซิวอ่ะ
แม่นหัวตะร้องก็ขีดรอดบ่รอดแต่ว่าอันนี้ผ่านไปอาทิตย์หนึงแล้วยังบ่ทันได้มีปัญหาอหย่างอยู่
โอ้ เอายังให้มันกินครับปลาซิวอ่ะ
เป็นอะเป็นอาหารปลาดุกบดครับ
โอ
บดละเอียด
้นี่พี่น้องปลาซิวของก็จับมาทดลอง
ครับ ท่าน
คันแพร่พันธุ์ได้ก็เราสิเป็นเจ้าแรกๆเลยครับปลาซิวเนี่ยพี่น้องผมบ่เคยเห็นจากเทียเลยครับ
เนาะ
เอาครับมีอย่างเนี้ยนี่กับปลาซิวคือกันติเนี่ยโอ
ท่านได้คือสิดี ครับ อัน้อันนี้ก็เป็นบ่อผสมมันพันธุ์กุ้ง
เบิ่ง บ่ผสมพันธุ์กุ้ง
แม่นบ่อบ่อผสมพันธุ์กุ้งมันสี
มี มีโตบ่ครับเดี๋ยวนี้
มีครับมีมี
ไหวมีโตพร้อมติเนี่ย
แม่นตัวครับ
เออพี่น้องสิเห็นโตกุ้งบ่น้อครับบัดนี้
อืม ต้องหาต้องหาแนวตักมาเพราะว่าบ่อนี่
มันใสพร้อมโอ้นี่พี่น้องโตกุ้งมันใสนี่พี่น้องเห็นบ่นี่
ครับ อันนี้ น้ำมันถือแดดแล้วมันก็เลย
โอ้มันสะท้อนไปเบิดเลยพี่น้อง
แม่น ผมจะเอาอันแม่ที่มันออกลูกแล้วมาผสมต่อไว้ในบ่อ
โอ้ โอ้นี่ครับแต่ว่า
แถวๆนี้นะครับ
ตาเป้าเห็นอยู่แต่ว่ากล้องผมอาจสิบ่เห็นนี่พี่น้องเห็นโตนบ่ครับนี่นี่นี่เบื้องปลายมือผมเลยนี่ นี่นี่
ครับ
เอาครับบัดนี้ไปเบื้องอีกบัดนี้มีหยังแน่บัดนี้
ครับ
โอ้นี่ครับขึ้นมานี่เราดำเนินการอยู่หลังบ้านแม่นบ่น่าเนี่ย
คือ แมนแมนครับ มีบ่อดินบ่อหนึ่งนี่ล่ะ
โอ้มีในบ่อดินนี่มันหยังครับคือเต็มแท้เนี่ย
มันสิมีอันเลี้ยงปลา ปลาหมอเทศปลาหมอไข่
ปลาหมอเทศ
แล้วก็ปลาดุก
โอ้อยู่ในหนองเดียวกันเฮ็ดเป็นกระชังกระชังพี่น้อง
แม่นแล้วก็บัก แล้วก็บักหอยจูบบักหอยขมเขานี่แหละครับ
โอ้เลี้ยงทุกอย่างทุกแนวที่ขวางหน้าที่คิดว่าสิเลี้ยงได้
ปลาทอแม่นแม่นก็คิดว่ามันสิได้
เสียงโทรศัพท์อยู่ไสล่ะ
อยู่ในนั้นเอ้ย
รับก่อนไหมนะ
บ่เป็นหยังครับ
โอ้นี่อันนี้ติบ่
แม่นอันนี้บ่อันนี้ร้องร้องดักร้องดักอันนี้เบิ้ง้
โอ ลองเบิ่งเอาเราดักเบิ่งแล้วหม่องเราเลี้ยงไว้ดูพี่น้องดักอย่างน่าดักกุ้งติ
ดักกุ้งเบิ้งอันนี้เพราะว่าปล่อยพ่อแม่พันธุ์ลงมาแล้ว
โอ้ปล่อยลงพร้อมแล้วโอ้เต็มเสียงดิ้นมันปลาคือมันกุ้ง
กุ้งครับกุ้ง
อาผุนพี่น้องกุ้งใส่ๆตัวเป็นๆเลยครับ กล้องผมอาจสิบ่เห็นเด้อพี่น้องแต่ว่าหลายอยู่ครับนี่โอ้พ่อแม่พันธุ์ปล่อยลงไว้นี่เลย
อันนี้คือที่ดักได้ครับอันนี้คือมันออกลูกเบิดแล้วเนี่ยเพราะว่าปล่อย
โอ้นี่ครับ โอ้ ออกลูกแล้ว
ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ที่ผสมไว้แล้วก็
โอ้เริ่ม
ปล่อยลงสาเพื่อจะเอาลูกหุ่นใหม่
เอาลูกหุ่นไหม
แมนแมนคือรอดแล้วบอดินรอดแล้ว
กุ้ง รอดแล้ว อ่านี่พี่น้องน้ำคุ้นๆแต่ว่าโตออกมาใสปิ้งเลยครับ
ครับ
โอ้ผุนครับจากว่าป่าอย่างตัวป่าอย่างแล้วเนี่ยพี่น้อง
อันนี้ อันนี้กำลังสิแก้บ่อสิเอาบัก หอยขยายบักหอยต่อสิเฮ็ดเป็น
โอ้นี่ครับ
สิเฮ็ดเป็นตุ่มตุ่ม
บ่อเจาะนี่เลี้ยงได้สารพัดเล่นบ่น่าเนี่ยพ่อ
แมนแมนก็ขึ้นว่าขึ้นอยู่กับเฮาว่าเฮาสิจัดการแบบใด
หลังบ้านเราแท้ๆเด้อพี่น้องครับเนี่ย
ครับพื้นที่งานเดียวนึงดอก
อืมพื้นที่งานเดียวหลังบ้านเนี่ย
แมนครับ
โอ้นี่ครับนี่เป็นเอียงเนี่ย
หกเนี่ย อันนี้เป็นเป็นบ่อบักหอยครับ
บ่อหมักหอยจูบอีกต่างหากพี่น้องสระเดี๋ยวมีทุกอย่างที่ขวางหน้าพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นแยกเป็นสัดส่วนได้ว่าพี่น้องว่ามันปล่อยหูหลับตับใหม่เลย
อืมบักหอยนะยังบ่ทันได้
เอาครับเราสิเบิ่งหมักหอยจูบแล้ว หมักหอยจูบครับนี่
อันนี้ลูกมันตอนแม่ผมมานั่นแล้ว
โอ้โอ้ นี่ลูกมันครับโอ้ต้องเอาก้างมะพร้าวลงไปแหงเสีย
แม่ผมขายแล้ว ครับ
อา
อันนี้คือลูก่มัน
เอาคือมีเสียงกบพร้อมเลี้ยงกบพร้อมตีนะ
หุ่นมัน บ่มันนั่นมาเองหรือใดบ่
เอามันเห็น
มันอยู่แถวนี้ล่ะ
มันเห็นเจ้ามาการเกษตรมันมาอยู่น้ำเจ้าด้วยเนี่ย
อันนี้ก็เป็นบ่อบักหอย
โอ้บอหมักหอย
บ่อบักหอยมันก็ออกออกข้างนอกเต็ม้แล้วล่ะตอนเนี้ย
โอ ครับ
ครับ
ทันทันได้ขายแน่ป่ะครับอาชีพนี้เริ่มมาได้จากเดือนแล้วครับเนี่ย
โอ้เพิ่งได้ขายบางเดือนเดือนนี้ล่ะเพราะว่ามันเพิ่ง
อืม
เพิ่งได้ผลผลิต
โอ้เพิ่งได้ผลผลิต
ไอ้เฮ็ดเริ่มเฮ็ดมาตั้งแต่เดือนห้า
ขายอีกอย่างที่ได้เงินแล้วตอนนี้
ขายกุ้งกับขายบักหอย
ขายกุ้งกับขายบางหอย
ก็มีไปจับปลารดมา
โอ
ขยายพันธุ์แล้วก็ได้ขาย
้เอาครับเบิ่งเราเห็นอย่างเนี้ยธุรกิจเรา บ่อนี่เป็นอย่างก็ครับบ่อเนี่ย
ว่านี่ ไอ้เลี้ยงที่เลี้ยงปลารด
เป็นปลา ปลาโลดกับปลาซิว
แม่นเอาปลารดมาลองเบิ่ง
พี่น้องกว่า ปลาโลดเราก็สิเลี้ยงนี่พี่น้องเป็นตาปิ้งแซ่บบ่ครับพุ่นปลาโลดอ่ะ
ครับ
ปลาโลดน้ำทงไห้ทงนาตีหน้าเนี่ย
แม่นปลารดบ้านเฮานี่ล่ะปลารดบ้าน้เฮานี่ล่ะ
โอ อันนี้เลี้ยงได้จากมือแล้วเนี่ย
อันนี้ลงได้ สองอาทิตย์แล้วครับเนี่ยว่าสิว่าสิลองขยายเบิ่งเอาแม่มันพวก้เนี้ย
สองอาทิตย์แล้ว โอ มันบ่ทันได้บำปกมาไข่น้ำเจ้าดอกแม่นบ่
แม่นแม่น แม่นแม่นบ่ทันได้ใครอยู่นี่ด้อก
โอ นี่พี่น้องมาจากธรรมชาติเลยครับนี่
อันนี้เอามาลองเอามาลองเบิ่ง
ติดจอง
แม่นอันติดจองแล้วเนี่ยเพิ่นจองไว้แล้ว
ตัวละสิบบาทแล้วพี่น้องครับนี่เราแค่ลงมือสิเลี้ยงเราขายไปแล้ว
ครับ
เอาครับมาเบิ่งไฮไลท์ธุรกิจหลักแล้วช่วงทำเงินเลยช่วงนี้มันบ่น่าคืออันนี้มันบ่เนี่ย
แมนแมนแมนให้ไล่
นี่ พี่น้องสิเห็นบ่ครับมันคืออย่างนี้
ท่าน ท่านสิ
กุ้งครับพ่อแม่พันธุ์กุ้ง เนี่ยครับกุ้งครับโอ้เต้นลงเด้งโอ้ไข่เต็มเลยครับเขียวๆเลยพวกจังสี่ราคาจังใดนะตัวละจากบาทไข่เต็มท้องนี่
ตัวตัวนี้ผมมันขายตัวละสองบาทครับ
โอ้มึงมองไตกลมๆกุ้งตัวละสองบาทครับกุ้งพันครับ
แม่นขาย ครับ อันนี้ขาย
เห็นใดพี่น้องกุ้งบ้านเฮาได้แท้ตัวละสองบาทเป็นตารวยบ่พุ่นน่ะ
แม่นอันไส้น้อยนี่ผมเคยจะขายตัวละบาทนะครับตัวละบาท
โอ้นี่ตัวละบาทกับไข่เนาะไข่เต็มคือเก่า
แม่นขายเต็มคือเก่าครับแต่ว่าต้องคัดแยกเอาถ้าเกิดเขาซื้อเป็นแบบอันกิโลมันสิค่าไส้แล้ว
ตา แล้ว ครับ
แม่พันธุ์พ่อพันธุ์มันสิบ่มีหลาย้
โอ ตอนตอนนี้บ่เพียงพอขายเป็นพันก่อนแม่นบ่นะ
ขายขายเป็นพันก่อนครับขายเป็นพันก่อน
โอ้นี่ครับ อ่าออเดอร์เพียบแต่ว่ากุ้งใหญ่บ่ทัน
แม่น อันนี้ที่มันออกลูกแล้วก็จะเอาไปผสมใหม่อันนี้ออกลูกแล้วเนี่ย
นี่ครับ โอ้ โอ้แล้วจากเดือนมันค่อยสิเริ่มผสมใหม่ครับนี่
ไอในเวลาที่พอออกแล้วประมาณยี่สิบห้ามื้อมันก็สิผสมใหม่สังเกตหัวมั้นเขียวๆเนี่ยติดแล้วเนี่ย
โอ โอ้ขันหัวเขียวนี่ติดแล้ว
เหลือแต่ไข่ แม่นหัวเขียวเนี่ยติดแล้วคือเหลือแต่ให้มัน
หัวเขียวนี่ติดแล้วพี่น้อง เนี่ยหัวเขียวนี่ครับ
ล้อล้อให้มันล้อให้มันเคลื่อนหัวเขียวๆน่ะมาอยู่ใต้ท้องมันน่ะ
โอ้มันเคลื่อนได้ติเป็นไข่มันแล้ววันทนเนี่ย
แม่นอันอันนี้คือไข่อันนี้คือมันเก็บอาหารเก็บไข่ไว้ที่หัว
โอ้เก็บไข่ไว้หัว
อาหารมันจะมันจะเคลื่อนมามัน
แล้วก็เคลื่อนลงมาท้องเห็นบ่พี่น้องผมกับลูกพร้อมพี่น้องของเรานี่เลยครับนี่
แม่นมันจะ เออมันมันก็จะเคลื่อนมาอยู่ท้องเพราะมันอายุอายุประมาณเกือบยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้ามื้อมันจะออก
โอ้พี่พี่น้อง ครับ
เป็นโตน่ะมันก็อยู่นี่แต่ว่ากุ้งมาวางไข่นะครับกุ้งมันสิสลัดเป็นโต้เลย
ครับ โอ นี่ครับ
มันสิฟัก
อาชีพการเพาะพันธุ์กุ้งขายแล้วการเลี้ยงการดูแลเห็นใดหน้าเห็นสิทีเนี่ย
ไออันนี้คือผมเป็นบ่อแยกดอกเป็นบ่อแยกเป็นบ่อแยกแยกไว้ขายพันธุ์
โอ้บ่เราแยกไว้ บ่น้อยๆนึงครับผู้ใดมีเนื้อที่น้อยๆก็เลี้ยงได้บ่นะ
แม่น แม่นครับเลี้ยงได้
บ่จำกัดจำนวน
แม่น
นี่พี่น้องโตเต็มอยู่เด้ครับนอนอยู่ใต้พื้นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่เนาะกล้องผมบ่ค่อยดีครับนี่ แต่ว่าเบิ่งตาเปล่าเอาเด้อครับนี่ซุปขาวๆนี่คือกุ้งทั้งนั้นครับนี่ ตัวละสองบาทครับนับเบิ่งรวดว่าอหย่างเต้น ตาข้อเต้นออกทั้งนั้นอีกครับพวกเบิ่ง
ปลาลูกคอก นั่นคือแยก
มันให้มันกินอาหารอหย่างน่าเลี้ยงกุ้งเนี่ยคือสิเลี้ยงง่ายคักแท้
อันถ้าถ้าถ้าจิอันบ่ลงทุนหลายก็คือข้าวเจ้าที่เขากินบ่เบิดนี่ล่ะ
ข้าวเจ้า
แม่นเอามาใส่อันเอามากำกำแล้วก็
อืม หวยเลย
ใส่แม่นห้อยก็ได้หรือว่าใส่ตะกร้าร้อยน้ำไม่ก็ได้ครับ
อืมแต่ว่าอันอันออกซิเจนต้องเปิดตลอดบ่ครับนี่
ออกซิเจนถ้าเป็นบ่อแคบๆบางที่ต้องเปิดตลอดครับ
คันบ่ใหญ่จังซั่นบ่ต้อง
แม่นบ่อใหญ่จังซั่นบ่ต้องหรือว่าท่าน
โอ้นี่ครับเป็นบ่อการเลี้ยงกุ้งง่ายบ่พี่น้องครับ
ครับ
ง่ายแท้อยู่แม่นบ่น่ามันบ่เป็นหยังแม่นบ่เนี่ย
แม่นครับบ่เป็นหยังมันมันถามว่าบ่เป็นหยังมันก็บ่แม่นดอกมันก็มีอัตราส่วนที่บ่แข็งแรงก็
อืม คันสิเลี้ยงเพาะพันธุ์เป็นการค้าคันอยากได้ลูกเป็นโลนี่สิเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์จากตัวครับไปสิได้เป็นโล
คืออันแม่หนึ่งเฉลี่ยมันสิออกลูกน่ะถ้าผมจับแต่ละแม่น่ะ
ครับ
แม่หนึ่งถ้าแม่แม่แม่น้อยน่ะประมาณสี่สิบ
ยี่สิบตัว
สี่สิบสมมติว่าสี่สิบเขาเขาเพาะมือหนึ่งสิบขวด
ครับ
ได้มือละสี่ร้อยตัว
ครับ
อ่าถ้าเขาเฮ็ดมือละร้อยขวดเขาก็ได้สี่พันตัว
ครับ
ลูกกุ้งสี่พันตัว
ครับ
คือเวลาเขาเนี่ยผมเพาะใส่ขวด
อันนั้นก็แม่นตีนะครับนั่นนะ
แม่นเบิดครับ
เอาครับไปเบิ่งพี่น้องโอ้
อันนี้คือคือคือเพาะ
โหอันนี้กุ้งในขวด
มันเพาะในขวด
พี่น้องเห็นบ่ครับ แต่ตาเป้ากระแทบสิบ่เห็นแล้วพี่น้องเอาเป็นว่านั่นละในกุ้งมีในหั่น
ครับ
นี่ตัวหนึงตีครับตัวแม่ตี
แล้วที่นี่ แมนแมน
ไข่แล้วแม่นบ่ค่อยเอามาใส่ขวด
แมนไข่แล้วไข่แล้วพอเวลาเขาเขาจะเห็นเลยว่าท้องมันสีเหลืองอยู่
อืม ครับ ครับ โอ้เนี่ยพี่น้องเห็นแล้วตัวบางใหญ่เลยครับคุณนะ
อ่า
โอ้ไข่เตรียมใกล้สิพอแล้ว
ถ้า แม่นถ้ามันจะออกพอออกลูกแล้วมันก็จะออกลูกแต่ในนี่
ครับแล้วเอาไปไว้ใส่บัดนี้คันออกแล้ว
เขาก็จะเห็นเขาเห็นพอเขาเห็นเขาก็จะจะจะหมุนฝา
โอ้
เอาฝาออกผม
โอ้เทออกสิเลย
ผมก็จะมาที่เอา
นี่เทใส่บ่อ
เอาลูกมันใส่บ่ออนุบาลนี่ไว้
ใส่บ่ออนุบาลโอ้นี่เป็นบ่ออนุบาลพี่น้องครับนี่
แม่น
โอ้นี่ครับเลี้ยงกุ้งบ่ได้ใช้พื้นที่มากมายเลยพี่น้องครับนี่เห็นตัวกุ้งบ่ครับนี่
ครับ เพราะ
อันครับตัวกุ้งทางในน่ะเห็นแล้วครับ
เพราะนี่เราก็เอาจับมันไปผสมในบ่อสีขาวเมื่อกี้น่ะ
โอ้ ครับโอ้ต้องเอาไปพุ่นอีก
แม่นไปผสมกัน
ในนี่มีกุ้งหมดแล้วบ่เนี่ยครับนี่
มีกุ้งทุกตัวครับ
ปลาในขวดนี่มีกุ้งหมดแล้วกุ้งไข่ทุกตัวพ่อเป็นบ่น่ะ
กุ้ง แม่นครับกุ้งให้ทุกตัวครับ
จากมือมันค่อยสิออกไข่ครับมันค่อยสิ
ระยะเวลาระยะเวลาฟัก
เพาะฟัก ครับ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้ามื้อครับ
โอ้นี่ครับขนาด
แต่ว่าหุ่นที่จับขึ้นมานี่บ่เกินอาทิตย์หนึ่งก็ออกลูกแล้ว
โอ้ไข่มันแก่แล้ว
ครับเมื่อเช้านี้ผมเอาลงไปแล้วสามร้อยก็ตัวนี่แหละ
นี่นะครับเห็นบ่อขนาดเราเลี้ยงหาเดือนเราเชี่ยวชาญเราไปได้วิชาความรู้มาจากไสเนี่ยครับนี่
โอ้ ต้องต้องลองทดลองเลี้ยงเองครับ
ทดลองเลี้ยงเอง
บ่ทดลองเลี้ยงเองบ่รู้
ครับ
แล้วก็ต้องใจเย็นๆค่อยค่อยค่อยเฮ็ดไป
โอ้ คอยศึกษาไปเรื่อย
แม่นค่อยศึกษาตัวมันไปเรื่อยๆว่ามันจั่งใดมันมักแบบใดมันกินอิหยังถ้ามันบ่อยากกินอันนี้ก็คือมันสิเหลือให้เราเห็นเลย
ครับ อืม ครับ โอ้ขันมันบ่กินนี่คือมันสิเหลือนี่คือเกลี้ยงตับเลย
แม่น แม่นคือเกลี้ยงครับคือ
นี่ครับพี่น้องเห็นตัวกุ้งบ่
บางเที่ยเราบ่ต้องให้ทุกมื้อก็ได้เราให้มื้อเว้นมื้อก็ได้มันบ่ได้เปลียงคือปลาดุก
ครับ โอ้ ครับนี่ว่า
บ่ได้เปลียงคือปลาประเภทอื่น
ว่าตัวกุ้งพี่น้อง
ครับ
ครับนี่ตัวละสองบาทที่พี่น้องนับตัวขายจะๆเลยครับ การเลี้ยงกุ้งผู้ใดอยากศึกษาผู้ใดอยากนั่นอยากทดสอบการเลี้ยงก็ลองมาปรึกษาแล้วเบอร์โทรอย่างหน้าเบอร์โทรบอกเพิ่นนู้นเนี่ยค่าเพิ่นสอบถาม
เบอร์โทรศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แปดศูนย์เจ็ด
แปดศูนย์เจ็ด
แปดสามศูนย์สี่
แปดสามศูนย์สี่ครับพี่น้องโทรมาปรึกษาสอบถามเราได้แม่นบ่นะ
ครับ ครับซื้อตู้ครับซื้อตู้ครับ
นี่แหละครับผู้ใดอยากเลี้ยง
แมน
อยากเลี้ยงกุ้งอยากเลี้ยงหมากหอยอยากเลี้ยงปลาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเริ่มเลี้ยงอยู่คือกันเรากับมือใหม่อยู่
แมนครับ แมนมือใหม่มือใหม่
แต่ว่ากับพอให้ปรึกษาแลกเปลี่ยนกันได้อยู่แม่นบ่นะ
แมนครับ
เอาครับคลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคร่าวๆซ้ำนี่แหละครับผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ